เล่นบ้างดิ อะไรวะ
รู้ไหม เลิกบุหรี่อ่ะ ดียังไง
นั่นสิ ดียังไง ถ้าไม่เลิกอะได้เปล่า
งั้นเรามาดูกันว่าเลิกบุหรี่แล้ว ดียังไง
ทำเลยวะ
เลิกบุหรี่แล้วได้สุขภาพ เลิกบุหรี่แล้ว หล่อ เท่ smart สาวๆ กรี๊ด ทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือก